นิทานเรื่องห่านผู้มีน้ำใจ กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ในป่าที่อุดมสมบูรณ์ มีบึงน้ำใสสะอาดที่เป็นบ้านของฝูงห่านใจดี พวกมันอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขและช่วยเหลือกันเสมอ วันหนึ่ง ขณะที่ฝูงห่านกำลังเล่นน้ำอยู่อย่างสนุกสนาน เจ้ากระต่ายตัวหนึ่งวิ่งมาด้วยความตื่นตระหนก ช่วยด้วย ไฟไหม้บ้านของฉัน กระต่ายร้องลั่น ห่านหัวหน้าฝูงพูดว่า ไม่ต้องกังวล ถ้าพวกเราร่วมมือกัน เราต้องหาทางดับไฟได้แน่ ห่านตัวหนึ่งพูดอย่างตื่นเต้นว่า เยี่ยมเลย ฉันจะบินไปตักน้ำจากบึงมาช่วยกัน ห่านหัวหน้าฝูงรีบคิดหาทางช่วยเหลือเพื่อนสัตว์ตัวอื่นๆ มันบอกให้ทุกตัวช่วยกันขนน้ำจากบึงไปดับไฟ พวกห่านทำงานอย่างแข็งขัน แม้ว่าจะเหนื่อยล้า แต่ก็ไม่ย่อท้อ เพราะพวกมันรู้ว่าหากช่วยกันไฟก็จะดับลงได้ ในระหว่างการดับไฟ เจ้ากระรอกตัวหนึ่งที่อยู่บนต้นไม้สูง เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด มันตัดสินใจลงมาช่วย โดยการโยนกิ่งไม้ที่มีใบเขียวสดลงไป เพื่อช่วยดับไฟ เมื่อไฟดับลงแล้ว กระต่ายพูดว่า เราทำสำเร็จ ไฟดับลงแล้ว ห่านหัวหน้าฝูงพูดว่า เพราะพวกเราทุกตัวช่วยกัน ไม่ว่าอุปสรรคจะหนักหนาแค่ไหน เราก็จะผ่านมันไปได้ กระต่ายขอบคุณฝูงห่านที่มีน้ำใจ รวมถึงเจ้ากระรอกที่ช่วยเหลือ ทุกตัวปลอดภัย และพวกมันเรียนรู้ว่าการช่วยเหลือกันทำให้ชีวิตในป่าสงบสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความสามัคคีและความมีน้ำใจช่วยให้เราก้าวข้ามอุปสรรคไปได้